น่าจะโสดอีกหลายปีอะเราเนี่ย
ทำไมอะคะ
เราไม่ค่อยไปพบปะใครเลยนี่เลิกงานก็เข้าบ้านเลิกงานก็เข้าบ้านใช่ไหม
ก็มีบ้างค่ะ
หรือว่ามีอุปกรณ์อยู่ในบ้านแล้ว
มีอุปกรณ์แบบครบเซตค่ะมีแบบเป็นแท่งๆใหญ่กว่านี้
เฮ้ยอย่าอย่าเล่นของอาจารย์อย่าอย่าอย่า
โทษค่ะแล้วก็มีแบบติ๊ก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 
นี่ไงก็จังไรอย่างนี้ไงผัวไม่มีนี่ไงล่ะ เรื่องอะไรมีของเคยไปทำของเธอทำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรออาจารย์ดูดิโอ้ยทีหลังอย่าไว้ผมปิดหูอย่างนี้นะ
ทำไมอะคะอาจารย์
เปิดหูแล้วน่าจะดีลูก โทษโทษโทษนะ
อันนี้เป็นไงบ้างคะ
ขัดเนื้อขัดตัวดีนะเราเนี่ยดูแลความสะอาดดีนะอืมไม่มีขี้ใครเลย
อุ้ยอาจารย์อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ทำอะไรอะคะ
กินอะไรฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอต้อย แค่ดมเด็กที่จะไม่เคารพเลยไอ้เหี้ยบอกเลียมือเลียมือ เอาเมียมึงมาดิเดี๋ยวกูเล่นที่สุดเลยเหี้ย ดูไปก็พากไปไอ้เวรเฮ้ย